สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและก็ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนบ่ว่าจะเป็นฝั่งไทยหรือฝั่งลาวหรือทางต่างประเทศใดๆก็กราบสบายดีเด้อมื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องเตยสาวลาวเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณหกโมงสิเข้าเจ็ดโมงแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องน้องเตยก็สิออกนอกเนาะมื้อนี้ออกรักษาบ่ฮู้ว่าสิออกไปเฮ็ดหยังก็ไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะตอนนี้ก็ยังบ่ได้ออกเนาะพ่อแม่พี่น้องกำลังสิย่างไปรถเนาะน้องเตยก็สิไปกับแม่ของเตยเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าบ่มีคนจับกล้องให้เนาะถ้าไปคนเดียวก็เลยให้แม่ไปนำเนาะพ่อแม่พี่น้องให้แม่ขับรถเนาะตอนนี้ก็ยังบ่ได้ออกเนาะค่ะกำลังสิออกเนาะพ่อแม่พี่น้องแม่เพิ่นก็สิเอารถออกมาแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องไปกับน้องนำเนาะบ่ให้ไปเพิ่นก็ไห้อยากไปนำเนาะพ่อแม่พี่น้องกล้องก็มัวเนาะบ่รู้เป็นหยังรถก็มีแต่แนวเป็นเนาะเบิ่งคือตีนรถแปรเนาะข้างหน้าเนาะพ่อแม่พี่น้องขับไปก็จักเป็นใดเนาะน้องเตยจนบ่กล้าขับบ่ได้มั่นใจในรถคันนี้จักดีรถก็เปื้อนแท้ๆเนาะไปเลยเนาะบัดนี้ก็รถเวียดเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นมาหาแลกโทรศัพท์ตายไดตายเนาะก็หาก็ขี่มาวิดบ้านเนาะพ่อแม่พี่น้องค่ะยังบ่ฮอดทางใหญ่ซ้ำเนาะโช้ครถก็อ่อนอ่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่ได้เปลี่ยนเนาะบ่รู้ว่าเว้ามานี่ได้ยินหรือบ่เนาะเพราะว่าน้องเตยเว้าค่อยแรงเจ็บคอเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่รู้เป็นหยังติงแรงก็บ่อยากได้ตอนนี้ก็ใกล้สิออกทางใหญ่แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องถ้ากล้องสั่นก็ขอโทษขออภัยหลายเด้อเพราะว่ารถมันสะท้อนเนาะฮอดทางแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ยังบ่ได้ฮอดบ้านหลักสาม ทางก็โอ้ เนาะ ทางแต่เก่าแฮ่งกะเต็กกว่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง เขาเอาดินมาถม เลยไคไคแหน่ ก็บ่ไคปานใดดอกเนาะ มีแต่ขุม แบบมันเป็นขุมบ่อนเดียวแล้วเขา บ่แปลงมันแล้วเอาไป แบบขับรถใหญ่ไปเรื่อยเรื่อยแล้วมันก็เริ่มเพเข้าเพเข้าเนาะ เมื่อนี้น้องเตยก็ได้ซักเครื่องอีกแล้ว เพราะว่าเครื่องน้องเตยก็ทันได้ซักเนาะ เพราะว่ามื้อวานนี้ฝนตกก็เลยบ่ได้ซักเนาะ บ่รู้ว่าเพิ่นสิไปไสเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้วันศีลเนาะ วันศีลหรือวันพระแหละน้องเตยก็บ่รู้ เขาก็พากันลงวัดเนาะ ฮอดแล้วฮอดแล้ว แต่ว่ายังบ่ได้ฮอดบ่อนที่เราสิไปเนาะ เข้าตลาดอีกแล้วเนาะ น้องเตยก็ยังบ่ได้บอกซ้ำเนาะว่าสิมาเฮ็ดหยังเนาะ ก็เดี๋ยวสิบอกเลยเนาะบัดนี้ก็ บ่กว่าทางพ่อแม่พี่น้อง เขาบ่ซ่อมบ่แซมมันเนาะ ก็เลยแบบเป็นขุมลามไปเรื่อยเรื่อยเนาะ เมื่อกี้นี้แฮ่งกะเต็กหั้นน้องเตยถ่ายบ่ทันเนาะพ่อแม่พี่น้อง น้องเตยมามื้อนี้น้องเตยก็สิ มาเอาเงินเนาะ เนื่องจากว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากเงินมาให้เนาะพ่อแม่พี่น้อง เป็นจำนวนพันหนึ่งเนาะ ตอนแรกเพิ่นถามว่าอยากได้หยัง น้องเตยก็บอกว่าอยากได้เสื้อกับกระเป๋าเนาะค่ะ น้องเตยว่าสิยังบ่ซื้อเนาะ ว่าสิซื้อแนวสำคัญในการถ่ายคลิปก่อนเนาะ เพราะว่าเวลาถ่ายคลิปมันจั่งบ่ยากเนาะ น้องเตยสิไปซื้อขาตั้งกล้องก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง บัดแล้วจั่งซื้อก็ได้เนาะ เสื้อกับกระเป๋ามันก็แบบบ่ได้สำคัญปานใด เพราะว่าน้องเตยก็มีอยู่เนาะเสื้อกับกระเป๋าค่ะ แต่น้องเตยสิซื้อเอาขาตั้งกล้องเนาะ แนวที่แบบสำคัญต่อการเฮ็ดคลิปของน้องเตยเองหั้นแหละเนาะ ย้านแต่เช้าพู้นเนาะ ร้านเพิ่นก็เลยทันได้เปิดเนาะพ่อแม่พี่น้อง หมายถึงว่าร้าน ร้านที่เพิ่นมีขาตั้งกล้องขายหั้นแหละเนาะ ร้านแถวนี้ก็ทันได้เปิดเนาะ แบบพวกร้านขายโทรศัพท์หั้นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง ทางเนาะพ่อแม่พี่น้อง ทางก็ดีแรงอีหลีเนาะ รถก็หลายหลาย ร้านนี้เพิ่นบ่ทันได้เปิดซ้ำเนาะบ่อนเอาเงินน่ะ หรือว่าแต่เช้าพู้นบ่ ก็บ่ได้เช้าปานใดเนาะ ตอนนี้ก็เจ็ดโมงแล้ว พ้อแต่มันครึ้มซื่อเนาะพ่อแม่พี่น้อง อ้าว ไปปะกันเลย เลาคือยังบ่ได้เปิดร้าน เราสิได้นั่งท่าอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็ได้เงินมาแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ว่าสิไปซื้อขาตั้งกล้องก็ร้านเพิ่นทันได้เปิดซ้ำเนาะ ก็บ่เป็นหยังเนาะ มื้อใหม่จั่งมาซื้อก็ได้ ซั้นก็บางเทื่อก็สิท่าเนาะ แต่บ่ท่าดอกย้านมันสายไปเลี้ยงวัวเนาะพ่อแม่พี่น้อง สายซักเครื่องน้องเตยพร้อมหั้นแหละเนาะ รถก็ยังติดบ่ได้ซ้ำ เราก็แตกเอาเงินกีบเลยเนาะ
มาแหละเอาเลิกของเงินทำน่ะไปจอกไปนะ
บ่ได้แวะตลาดบ่
แม่ก็ไม่เข้าทางออกไม่เข้า
สิได้แวะตลาดอีกเนาะพ่อแม่พี่น้อง ร้านเพิ่นก็บ่ได้เปิดเนาะ ก็มื้อวันจันทร์จั่งสิขึ้นมาซื้อก็ได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง คันว่าตอนเมือเพิ่นเปิดแล้วก็สิซื้อเลยก็ได้
มาดิหาทางกองเห็นว่า
ลองไปดูจ้ะ มีบ่ขาตั้งกล้อง ลองซื้อร้าน ลองถามเบิ่งก่อนเนาะว่ามีบ่ขาตั้งกล้อง มีติขาตั้งกล้อง ขาตั้งกล้อง อืม บ่เอาดอก
บ่มีบ่เป็นอันยาวๆค่ะนะ
ขาตั้งกล้องเบิดเลยเนาะ
ขาตั้งกินเออ
ขาตั้ง เบิดแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็บ่เอาเนาะ มื้ออื่นจั่งขึ้นมาซื้อก็ได้ อ้าว ซื้อโลดเลยกวาง
ปาดแล้วแหละ
พระก็มาเทศน์อยู่ตลาดพี่น้องพ่อแม่พี่น้อง
ปลาเด้อปลาเด้
ก็เพิ่นขายปลาเนาะ
อ ห้องผักขา เออเออ ส่งอะไรนั่นเนี่ย สิบห้าพันกีบ
บรรยากาศในตลาดก็ประมาณนี้เนาะ มองอะไร
สลัดลูกถึง อ่ะกูเอาเอากูอื่นนี่จะขาย
น้องเตยก็บ่รู้ว่าสิซื้อหยังเนาะพ่อแม่พี่น้อง
มันจะก้อนละโก้ข้างหลังเราดู
ก็สิซื้อของกินมากินอยู่เรือนเลยเนาะ ซื้อแนวกินหั้นแหละเนาะ
เอายังต่อยเลย เออน้องๆ
ปลาแดกเนาะพ่อแม่พี่น้อง
อย่าใจดำ เรียนเคยเป็นหลักฐานเดี๋ยวเดี๋ยว
เลาะไปซื่อซื่อหั้นบ่ได้ซื้อดอกเนาะ ขายก็บ่ได้ซื้อ
ให้แม่ซื้อลูกชิ้น
ไปซื้อลูกชิ้น
เอาตัวใดลูกอ่ะ จะอยากได้ตัวใด
ได้ ลูกปลาบ่ เจ็ด
จะพันฮะ
สิบเจ็ด
อันนี้เนาะ
อันนั้นแล้ว
แบบนี้เด้จ้ะ
เรื่องสาเหตุ
หมูหรือไก่อัน
สามพันบ่เนี่ยเสียสามพันหรือสาเหตุ
หมูหรือไก่อันนี้ฮะ
เราเอ็ดพันพอได้พันหนึ่ง
หมูเลยวะ
นะเขาห้องโคไก่
มีแต่แนวแพงแพง
มั่วลูกอันนี้ค่ะ นี่ลูกหมูตัวขาวๆค่ะนะ ตัวนั้นเป็นลูก
แม่เพิ่นก็ซื้อลูกชิ้นเนาะ ให้น้องเตยไปซื้อ ป๊า ปลา ปลาดุกตัวบักใหญ่เนาะ ปลาดุกพัน ปลาเพิ่นปล่อยไว้
แปลงงามงามเอาแปลง
ว่าสิมาซื้อขาตั้งกล้องก็บ่ได้ขาตั้งกล้องซ้ำเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้ออื่นจั่งขึ้นมาซื้อก็ได้เนาะ จักจักพันเนาะ สิซื้อไปเฮ็ดข้าวผัด บ่ได้ซื้อซ้ำเนาะ จับเบิ่งซื่อซื่อ เตยก็เห็นร้านนี้เพิ่นเปิดอยู่เนาะน้องเตยก็สิลองไปถามเบิ่งขาตั้งกล้องก่อนเนาะ ฮัลโหลมีคนบ่ แนมเบิ่งก็บ่เห็นไผเลยเนาะบัดนี้ เอ่อ บ่มีคน เพิ่นออกมาแล้วเนาะ มีติขาตั้งกล้อง บ่มี จบ จบกันเนาะ มื้อหน้าจั่งมาซื้อก็ได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง <sighs> ป๊าดเสื้อมีแต่ตัวงามงามเนาะพ่อแม่พี่น้องแต่อยากได้ แต่ยังบ่ซื้อ แม่น้องเตยก็ <laughs> จักไปทางใดแล้วเนาะ นี่น้องเตยก็มาฮอดเรือนแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องก็บ่ได้หยังซ้ำเนาะเพราะว่าน้องเตยก็บ่ได้ซื้อเนาะก็บ่เป็นหยังเนาะขาตั้งกล้องก็ร้านเขาบ่เปิดเนาะถามร้านที่เปิดก็ว่าบ่มีซ้ำเนาะพ่อแม่พี่น้องก็บ่เป็นหยังเนาะมือใหม่จั่งซื้อก็ได้เนาะก็อยากขอขอบมุกขอบใจผู้ใหญ่ใจดีที่เพิ่นโอนเงินมาให้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ขอให้เพิ่นมีสุขภาพเข้มแข็งประสบผลสำเร็จแล้วก็ในด้านต่างๆเนาะ น้องเตยก็เว้าบ่เป็นปานใดเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ขอขอบใจหลายๆเนาะก็ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะก็ คลิปหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้องก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเตยเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อสบายดี